พอไป พิจารณาไตร่ตรองธรรมอย่างดี เราจึงหวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นนั่นแหละ ถ้าเกิดมานี่ถ้าเราไปตกนรกอีกจะว่าไง นั่นสร้างบารมีโพธิญาณมันก็ต้องตกนรกเท่าเขา พระครูอาจารย์ก็หลายรูป สร้างบารมีโพธิญาณอยู่นั่นก็เห็นอยู่นั่น ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็สาธุ แต่เรานี่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น นั่นทำอันใดที่ลัดสั้นที่สุดในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นหลวงปู่ไปนั่น เนี่ยสติปัฏฐานสี่ลัดสั้นที่สุด กายเวทนาจิตธรรมนะ พิจารณากาย พิจารณาเวทนาพิจารณาจิต พิจารณาธรรมคือความสุขความทุกข์ที่เข้าไปครอบในใจ เนี่ยตัวนั้น พิจารณาการปรุงการแต่ง ของจิต มีสติอยู่ทุกเมื่อ นั่นเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ ก็เลยไม่ได้ห่างสักทีเราไม่เคยห่างนะ กาย เวทนาจิตธรรมสี่อย่างนี้หลวงปู่พร้อมกันหมดไม่เคยห่าง ตั้งแต่ครองฆราวาส ก็ไม่คิดว่ามันจะหมุนเข้าไปอย่างรวดเร็ว ฉันแต่ละคำแต่ละคำมีสติ ทำไมไม่มีสติจริงๆเคี้ยว อ้าววันนี้จะเคี้ยว สัก10 ครั้งละคำหนึ่งก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หรือจะเคี้ยว20 ครั้ง ไม่ได้รีบ พอตั้งใจทำอย่างนี้ เอาจะ10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วค่อยกลืน รู้ว่าจับคำข้าวมาแล้วก็เคี้ยวอีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะอยู่อย่างนี้ ให้มันมีสติรู้ของมันอยู่อย่างนั้นนะ นั่นแหละมันก็จะกำชับไอ้กระชับมั่นเข้ารวดเร็วไวที่สุดนะ หลวงปู่ทำหลวงปู่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรมานี่นั่นแหละพิจารณาให้มันเข้า จิตเข้าใจของตัวเองอยู่อย่างนั้น พิจารณากาย เพราะสติมันไม่เคยห่างกายเสียทีว่าไง ปุ๊บปั๊บรู้ก็รู้แล้วจะพูดจะทำจะนึกจะตึกจะตองอะไรมันก็รู้ของมันน่ะ มันเป็นฆราวาสพูดถึงนั่นสติมันก็พร้อมพร้อมพร้อมอยู่ทุกเมื่อของมัน แล้วก็โอ้มันไม่เคยเห็นคือไม่เคยเห็นว่าเราจะมีสติอย่างนี้ก็โอ้ยึดตัวนี้ดีกว่านะ สติปัฏฐานสี่เป็นทางอันเอก เป็นทาง ที่บอกว่าเร็วที่สุดด่วนที่สุดเป็นทางสายด่วนถ้ารถก็เป็นรถด่วนทำนองนั้นแหละ หลวงปู่ก็ยึดสติปัฏฐานสี่หลวงปู่ไม่ได้ยึดว่าจะได้สมาธิได้ฌานได้ญาณได้อะไรหลวงปู่ไม่สนเลยนะ แต่มันหากเป็นของมัน เพราะเมื่อสติมันจ้องอยู่ในจิต มันเพ่ง ตลอดตลอดเพ่งกาย เพ่งเวทนา เพ่งจิตเพ่งธรรมคือเพ่งใจที่มันรับสุขรับทุกข์ทนอยู่อย่างนั้นเพ่งด้วยมันกลับกลายเป็นสมาธิ เห็นไหมล่ะ นั่นแหละเพ่งไปเพ่งมาก็ดังที่พูดให้ฟังนั่นแหละ จิตมันเลยรวมใหญ่ที่ต้นว่าต้นนั้นนั่นก็เพราะอาศัยเพ่งนี่แหละ เพ่งโดยจิตก็ไม่ห่างนี่สติมันอยู่ตลอดตลอดไม่ได้สนใจว่าต้องการให้จิตรวม ต้องการอย่างเดียวต้องการให้มีสติ นั่นแหละเพราะบั้นปลายสุดท้ายก็ต้องทิ้งฌานทิ้งญาณทิ้งสมาธิ มันต้องทิ้ง จนไม่มีอะไรเหลือภายในจิตนั้น ก็แสดงว่าทางอันเอกทางในทางมรรคทางผลมีทางสติโดยถ่ายเดียวนั่นแหละเรื่องของเรื่องมันแล้วก็เลยปั๊บมาตัวนี้นั่นพอเพ่งไปเพ่งไปเพ่งคือเพ่งเพ่งอัดเพ่งแบบไหน คือรู้ เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นในใจนั่นแหละ เกิดเขาด่าเขาว่าเขาอะไรหรือ รักใครสักคนมันจะเป็นจะตายนั่นในลูกนั่นเวทนาพิจารณาเวทนาในเวทนาเมื่อมันยังไม่มีปัญญาให้มีสติรู้ทนอยู่กับสิ่งนั้น เหมือนกับการเพ่งนี่แหละนั่นแหละมันก็อยู่งั้นของมัน มันจะอยู่กี่วัน ดีก็หลายวัน นี่มันก็จางไปมันก็คิดเรื่องใหม่ เป็นเดือนเรื่องเก่าก็กลับมาอีกแล้วมันก็จะได้รู้อ๋อมันกลับมาอีก มันก็เรื่องเก่านั่นแหละมันก็ทุกข์อีก หลายวันต่อไปเรื่องเก่าที่มันทุกข์นั้นมันก็หายไปเรื่องใหม่ก็มาอีกนั่นมันก็หมุนอยู่กันอ๋อมันก็มีสัญญา ตัวที่มันจำได้แค่นั้นเองมาตรงนั้น และสัญญาใหม่ที่มันปรุงมันแต่งขึ้นมาแค่นั้นเองอ๋อมันก็มีแค่นี้นั่นนี่มันก็รวมลงปัจจุบันอยู่ตลอดที่นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันมันก็เหมือนมีสมาธิอยู่ตลอด นั่นแหละเวลาที่จิต เวลาสติมันเพ่งจิตมันก็เป็นอย่างนั้น นั่นแหละเพ่งไปเพ่งไปเพ่งไปไม่ได้อันนั้นนะลูกนะไม่ใช่ว่าเพ่งแบบที่บอกว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เพ่งในขณะนั่งภาวนาหรือเพ่งในขณะเดินจงกรมนะคือเพ่งตลอดเวลา คือรู้ตัวนะรู้สึกตัวเหมือนกับเราเพ่งมันนี่แหละพอรู้กับความคิดนั่นรู้กับสุขรู้กับทุกข์รู้กับกาย รู้กับเวทนาสุขทุกข์ รู้กับการปรุงแต่งของจิตนั่นคือรู้มันจะรู้ของมันน่ะนะลูกนะ มันตอนแรกมันก็รู้ยังไม่ถึงเอาไปมาก็รู้ไปเรื่อย มันก็เหมือนกับทำสมาธิอยู่ตลอดนั่นแหละ เวลาที่มันจะเป็นที่เวลาที่มันส่งผลที่นั่น มันก็นั่งธรรมดานี่แหละ เสียงระเบิดตูมเลยนั่นร่างระเบิด นั่นพอร่างระเบิดปั๊บอ้าว แสงสว่างโล่ออกไปข้างนอกสว่างโล่เลย นั่นแหละแต่ว่าสัญญามันยังอยู่สติมันยังไม่ห่างนี่ใช่ไหมล่ะเอ๊ะนี่คืออะไรเห็นไหมล่ะ มันถามกันเองเอ๊ะนี่คืออะไร และมันก็ตอบกันเอง นี่คือจิตระวังสละตายนั่นแหละสติมันก็จ้องกันอยู่แล้วนี่มันไม่เคยจับจุดอื่นนี่มันจับจิตอยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันก็เกาะจิตปั๊บเลยนั่นแหละมันก็ลิ้ว เลยเห็นไหมล่ะ สว่างสวัยอยู่ก็ค่อยดับไปดับไปก็คือรวมไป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 หายเงียบ ก็รู้เห็นไหมล่ะเพราะสติมันมากมันเป็นอย่างนั้นแหละแต่ไงเนี่ยมันก็ลงอัปปนาก็รู้มันรู้เข้ามานี่เพราะมันผ่านมานี่เนี่ย จากนั้น มันก็ ขยับ เห็นไหมล่ะ ขยับลงไปละเอียดลงไปอีกละเอียดลงไปอีกละเอียดลงไปอีกและดับอยู่ที่ละเอียด เห็นไหมล่ะ พอดับอยู่ที่ละเอียดยังไม่พอปลดล็อกจากละเอียดนั้นก็ดับไปดับไปจนละเอียดสุด ละเอียดสุด เรียกว่าสักแต่ว่า ดูดิแต่มันหากรู้ว่าสักแต่ว่า ดูดินี่ขนาดที่ว่า สติ กับกายกับเวทนา กับจิตกับธรรมมันไม่ห่างกันแค่นั้นเองนะลูกนะ ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกลูกนั่นอยู่ทุกเมื่อ อากับกิริยาการเดินจงกรม ก็เป็นเหมือนกันกับการอยู่ปกติเหมือนกับบิณฑบาตเหมือนกับทำโน่นทำนี่เหมือนกวาดวิหารลานวัดงั้นแหละวันที่มัน พังทลายกันเป็นภูเขาก็กวาดวิหารลานวัดเฉยๆนี่แหละ เห็นไหมล่ะ ทีนี้กวาดวิหารลานวัดไปนี่แต่มันจะนิ่งก็นิ่งปล่อยปล่อยปล่อยมันไปปล่อยมันไปเฉยสักพักมันถอนออกมาก็กวาดวิหารลานวัดต่อเป็นปลาขาว ดูที่มันเพ่งกันมันไม่ยอมออกที่ เวลาที่มันจะลงเอยกันนี่เห็นไปวันที่จะตัดกัน ระหว่าง กิเลสเตถีตัวยึดมั่นถือมั่นเห็นไหมล่ะที่มันหมุนติ้วในใจในใจที่มันตะลุมบอลกันมาตลอดตลอด มันก็ถึงการเวลาอวสานของมันดี ก็เป็นพระขาวกวาดวิหารลานวัดอยู่เนี่ย เห็นไหมล่ะลูก ไม่ใช่ว่ากับกิริยาแค่นั่งภาวนา ออกจากนั่งภาวนาเลยมาคุยกันเล่นเฉยก็ลืมภาวนามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นลูกนั่น นี่การภาวนามันอยู่ตลอดตลอดตลอด หัดวิหารลานวัดฉันน้ำปูนมปูนะหรือต้องคุยกับหมู่กับพวกมีสติรู้ตัวอยู่ไม่ปล่อยให้มันห่างไปคือไม่เผลอเลย ในบางทีมันมากเกินไปอุ้ยไม่เข้าท่าลุก นั่นแหละเป็นอย่างนั้นพอมีสติมันเป็นอย่างนั้นบางทีมันเผลอเพลินไปเผลอไปรู้สติปั๊บลุกทันที จับไม้กวาดปั๊บออกไปแล้วปั๊บนะ มันจะเผลอมันจะไปไกล คือมันจะหลงไปกับ หมู่กับคณะมันก็ไปแล้วปุ๊บปั๊บหลวงปู่เป็นอย่างนั้น ช่วงที่เป็นพระขาวหนักจริงๆนะเรานี่นะมันไม่ยอมที่จะไปยุ่งกับใครเลย นั่งก็สักแต่ว่าอากัปกิริยาแห่งการนั่ง คือมันพร้อมหมด นั่นแหะยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำ ไม่เกี่ยวกับว่านั่งภาวนาไม่เกี่ยวกับว่าเดินจงกรมมันพอกันไปหมดเลยคือพร้อมไปหมดเลยไงลูกเนี่ย นั่นแหละ นั่งฉันก็เหมือน นั่งพิจารณาอาหารก็เหมือนกับ พูดเป็นพระขาวก็เหมือนกับการ ทำจิตภาวนา คนในศาลาเต็มอยู่เพราะว่าบ้าน วัดอรัญญบาสีบ้านเหล่านาดีนี้เป็นสถานที่สัพพยะนะ เราต้องเข้าใจด้วยว่า ศาลาใหญ่ๆนั่นล้นออกมาข้างนอกนั่นนะ คน300 ผู้ปฏิบัติธรรม แม่ชีพระขาวถือศีลแปดวันพระในพรรษา อย่างต่ำก็200ขึ้นแหละ สูงสุดก็300กว่าอยู่นี่แหละ ไม่ใช่ธรรมดาลูกนั่นน่ะ วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดีนั่นเพราะมันตรงนั้นมันตรงกลางใจตลาดพอดี ทุกวันนี้เป็นไงเราก็ไม่ทราบนะ เราไม่ได้ถามท่านอาจารย์สมานไปถามปีนั้นก็ว่ามีไม่มากประมาณ101นี่แหละว่า เพราะว่ามันเป็นวัดใหญ่นะลูกนะ ลูกก็เห็นนี่ก็พาลูกไปบ่อยครั้งอยู่นั่น เพราะว่าสถานที่ตรงนั้นเป็นสถานที่ที่สัปปายะที่สุด แห่งการ ผู้ที่ไปอยู่ ถ้าจิตยังไม่ถึงไม่สามารถเป็นกูเป็นบาของตัวเองได้มันก็จะลำบาก นั่นก็ต้องตกเล่เร่ร่อนเหมือนท่านอาจารย์รูปนั้นแหละ คนสุดท้ายก็ไปคุกคีกับแม่ชีสาวเสีย ตัวเองก็ต้องตกทุกข์ได้ยากตัวละกันลำบากใครช่วยตัวเองได้ล่ะนั่น ก็มีแต่พระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัยช่วยเราได้ จะให้ลูกศิษย์คนนั้นช่วยจะให้ครูบาอาจารย์คนนี้ช่วยไม่มีหรอกลูก อัตหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน ถ้าเราดีแล้ว เราก็จะเข้าใจตัวเอง ถ้าเราชั่วแล้วเราก็จะเข้าใจตัวเองเหมือนกัน แต่ ความชั่วตัวนั้นมันจะทำให้จิต มัวหมองมนหมอง แต่ความดีตัวนั้นจิตจะสว่างสบายโดนด่าโดนหาเรื่องโดนอะไรก็เป็นปกติ ไม่มีอะไรที่ว่าสกทางเลยนะลูกนะมันคนละแบบนะ นี่ก็เหมือนที่เราถูกตรวจสอบนั่นนะทั้งที่เราอยู่กับครูบาไปกราบครูบาอาจารย์ช่วยงานครูบาอาจารย์เวลาถูกตรวจสอบปั๊บซัดเอาเลยสมน้ำหน้า อยากดังมากเอาแล้วเริ่มแล้วทั้งที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ เห็นไหมล่ะใครช่วยเราได้ครูบาอาจารย์ช่วยเราไหม ไม่ได้หรอกลูกนะ อัตหิอัตโนนาโถตนเลเป็นที่พึ่งของตน ถ้าครูบาอาจารย์เขาท่านจะเข้ามาช่วยปั๊บท่านก็ช่วยไม่ได้ ทำไมจึงช่วยไม่ได้เพราะท่านจะแปดเปื้อนด้วยท่านก็ไม่ทราบว่าเราผิดหรือเราถูก นั่นเรื่องของเรื่องมัน ถ้าเกิดว่าเราผิดจริงล่ะท่านก็มัวหมองไปด้วยนั่น ท่านก็ต้องสลัดทิ้งเป็นธรรมชาติธรรมดาของสัตว์โลกมันเป็นอย่างนั้น ไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานั่นแหละอ๋อนี่ที่พระเจ้าท่านพระองค์ตรัสถึงอัตหิอัตโนนาโถตนเลเป็นที่พึ่งของตน พึ่งธรรมพึ่งวินัย พึ่งตรงนั้นอย่างเดียว นั่นให้ตายกับธรรมกับวินัยตัวนั้นนั่นแหละลูกมีความสุข อย่าสะทกสะท้านใดๆทั้งสิ้น ใครจะหาเรื่องก็หาเรื่องไปที่ พวกหาเรื่องก็พวกผีบ้า พวกศาสนาอื่นนั่นแหละหาเรื่องเรานี่ถ้าเป็นพุทธศาสนาจริงก็จะไม่ได้หาเรื่อง ถ้าเป็นพระแท้จะไม่ได้หาเรื่องเพราะเป็นความจริงอยู่งี้ ถ้าเป็นวาสิกาแท้จะไม่ได้หาเรื่องหลวงปู่นะเพราะนี่คือความสัตย์ความจริงเป็นอยู่งี้ หลักคำสอนมันอยู่แบบนี้ นี่ทิฏฐิมานะการไม่พึงพอใจกันเนี่ยมันเป็นบ้าเป็นบอกันอยู่นั่นสร้างบาปหาไม่กับตัวเองสร้างบาปหาไม่กับลูกศิษย์ลูกหาเฉยๆมันก็เลยต้องเป็นดังที่เห็น แต่เราต้องวกกลับมานี่ เราอยู่ปกติหรือไม่ พูดง่ายๆว่าการภาวนาเราอยู่ในสติปัฏฐานสี่หรือไม่ เรื่องธรรมเรื่องวินัยเรามีสติ รู้สึกตัวอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยหรือไม่นี่แหละ เมื่อศีล เราเคารพ ศีลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ เหมือนกับมีสติอยู่ตลอดเวลานะ ลูกปั๊บรู้แล้ว หญ้านะนั่น สัตว์นะนั่นมันจะรู้นะ มันจะเป็นของมันเป็นปกติของมันเลยนะ เวลาจะเยี่ยวจะอะไรอย่างนี้อ้าว รู้นะหญ้าแล้ว ตรงไหนแห้งตรงไหนใบไม้ตรงไหนนั่น คือมันจะรู้เลยนะลูกนะ มันมีสติครอบไว้นั่นแหละ ความเคารพในผู้เป็นบิดานี่มันพร้อมไปหมดเลยพร้อมกันกับสติ ถ้าขาดสติการเคารพ ก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ เนี่ยลูกน้องเข้าใจอย่างนี้นะ ผู้ที่ไม่ขาดสติ การเคารพสมบูรณ์บริบูรณ์เหมือนหลวงปู่มั่นพุทธิสโต นั้นปรารภธรรมกับหลวงปู่คำพองติโส คำพองเอ้ยว่า20 กว่าปีเลยนะ เราไม่เห็นว่าสติเราขาดไปไหน ความชั่วต่างๆจึงไม่สามารถ เข้ามาด้วยทางกายทางวาจาและทางใจ20 กว่าปีแล้วนะคำพอง เราไม่มีคำว่าขาดสติ ดูสิหลวงปู่มั่นพุทธิโต หลวงปู่คำพองก็อุทานเลยอุ้ย มหัศจรรย์จริงๆว่า แล้วจะทำชั่วได้ยังไงเพราะขาดสติมันไม่ขาด นั่นน่ะมันจะทำชั่วได้ยังไง สติยังอยู่ในกายอยู่ตลอดนี่ ยังเคารพผู้เป็นบิดาคือพระพุทธเจ้าคือธรรมคือวินัยอยู่ตลอดมันจะไปทำชั่วได้ยังไงอ่ะ ยกเว้นพวกขาดสติ พวกพระโกโลโกโสพวกพระกระจอกงอกง่อย นั่นโกนหัวนุ่งพระเหลือง ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะก็อวดอ้างตัวเองว่าเป็นพระเป็นสมณะนั่นเห็นไหมล่ะพอหลวงปู่เอาความจริงออกแสดงปั๊บด่าแล้ว ลูกพิจารณาดูสิ แต่เราก็ภาคภูมิใจด่าก็ด่าไปก็ไม่ว่าอะไร นั่นนะจิตตังของใครของมันอยากด่าก็ด่าที่ปากใครปากมันใจใครใจมันนะแต่เราดีหรือยังลูกวกกลับมาตรงนี้ เราพร้อมหรือยัง เวลาเขาด่าเรามีความรู้สึกยังไง เวลาเขาหาเรื่องเรามีความรู้สึกยังไง นั่น มุมานะบากบั่นมุ่งมั่น เคารพผู้เป็นบิดาหรือไม่ ปกป้องผู้เป็นบิดาไหมกล้าไหม กล้าปกป้องผู้เป็นบิดาคือกล้าปกป้องหลักพระวินัยหรือไม่ ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ เมื่อเราตถาคตเข้าสู่มหาปรินิพพาน หลักธรรมหลักวินัยเป็นตัวแทนของเราตถาคต เราจะปกป้องผู้เป็นบิดาได้หรือไม่ ถูกด่าถูกหาเรื่อง เรากล้าไหมที่จะปกป้องหลักธรรมหลักวินัย เหมือนทหารกล้า ถูกยั่วยุต่างๆดังที่ลูกเห็นในข่าว ชี้หน้าด่าไอ้นั่นไอ้นี่ ทนได้ไหม กล้าไหม ที่จะทนเพื่อปกป้องประเทศชาติที่เรียกว่าทอทหารอดกั้นทอทหารอดทนนั่นน่ะ อยู่ในนั้นไหม ดูก็เห็นข่าวนี่ ชี้หน้าด่าไอ้งั่งไอ้นี่เอากับกูไม่เห็นไหมล่ะ ก็เขมรก็ด่าทหารทหารก็นิ่มเฉย ดูที่เขาขนาดไหนล่ะ กล้าไหมลูก ผู้ที่มีกิเลส ก็ยังกล้าที่จะปกป้องประเทศชาติไทย ไอ้เราผู้ภาวนาเพื่อละกิเลส ต้องทำให้กิเลสเบาบางต้องกล้าปกป้องหลักพระวินัยที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาให้ได้ อย่าโทษท่านลูกนั่นใครจะว่าใครจะด่า มันเรื่องของใครเรื่องของมัน ไอ้พวกไม่เห็นนรกพวกไม่เห็นสวรรค์พวกไม่รู้บุญไม่รู้บาป พวกคนหัวนกของพระเหลืองได้เป็นมหาโจรปล้นศาสนา ก็ไม่ได้ว่า หลวงปู่เทศขึ้นหรือพูดขึ้นปรารภธรรมขึ้นแต่ละบทแต่ละบาทนี้ด้วยมหาเหตุนะลูกนะ สิ่งไหนที่ใช่สิ่งไหนที่ไม่ใช่แล้วก็แยกแยะอย่างดี สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติ เราก็ประพฤติปฏิบัติตาม สิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามเราก็ไม่ปฏิบัติตาม เวลาที่ไปเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปไม่เห็นว่า มีตัวบทกฎหมายเข้าไปกั้นเข้าไปขวาง มีแต่สาธุด้วยกันว่าได้บุญมากได้อานิสงส์มากนั่น เห็นไหมล่ะ เวลาที่หล่อพระพุทธรูป แล้วปลูกเสก ก็มีแต่สาธุว่า หลวงพ่อนั้นมานะหลวงพ่อนี้มาพระพุทธรูปคงจะศักดิ์สิทธิ์นะไปแล้ว ไม่เห็นว่าใครไปปกป้องผู้เป็นบิดาเลยที่เลิศที่ประเสริฐ เห็นแต่สาธุด้วยกันกลับว่าตัวเองไม่ผิด ดูเอานะลูกนะ โง่และพากันอวดฉลาด นี่มาด่าก็มาด่าเรานี่ ถ้าจะทำก็ทำไปอย่ามาด่าพระรูปนี้เนี่ย ด่าแล้วมันได้ดีอะไรขึ้นมาเลยลูกนะ ยกพระวินัยข้อไหนหลวงปู่ผิด ด้วยความเคารพไม่เคยประมาทจาบจ้วง หลักธรรมหลักวินัยแม้แต่เล็กน้อย นั่นน่ะ หมู่เข้าไป ปลุกเสกพระพุทธรูปหลวงปู่ไม่ยอมไปด้วย จนผิดใจกับหมู่ จนหมู่ก้าวร้าวหลวงปู่ก็ดังที่เห็น หมู่เข้าไปรวมกลุ่มกับครูบาอาจารย์ พระเถระนุเถระผู้ใหญ่เพื่อปลุกเสกเครื่องรางของขลังหลวงปู่ไม่ไป หลวงปู่ว่าหลวงปู่ขอในเรื่องของพวกนี้เพราะหลวงปู่ไม่สามารถที่จะทำลายผู้เป็นบิดาได้ จะฆ่าจะแกล้งหลวงปู่ก็ยอมเท่านั้นแหละ มันต้องเป็นอย่างนี้นะลูกนะไม่งั้นเราก็ปกป้องผู้เป็นบิดาไม่ได้ ทหารกล้าที่อยู่ชายแดนเขมรเหมือนกัน ถ้าไม่อาจไม่หาญไม่อดไม่ทนก็ปกป้องประเทศชาติไทยไม่ได้ โดนด่าโดนหาเรื่องก็ต้องนิ่งทนอยู่อย่างนั้น อันนี้ก็เช่นเดียวกัน หลวงปู่ไม่ได้ทนเพื่อหลวงปู่ หลวงปู่สู้หลวงปู่ทนเพื่อบิดาหลวงปู่ก็คือพระพุทธเจ้า บิดาหลวงปู่ยังไม่ได้ตายจากหลวงปู่ไปนะ ยังอยู่เพราะพระวินัยยังสมบูรณ์บริบูรณ์หลักคำสอนยังสมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นนี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ อันนี้มันก็เป็นอย่างนี้ก็ดังที่ลูกเห็น ถ้าไป มีพุทธรูปแล้วพากันไปรวมตัวกันทำจิตภาวนา สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณขอบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ปกป้องข้าพเจ้าด้วย ดังที่พาลูกเห็นพาลูกทำอยู่นี่ นี่ก็เห็นอยู่นี่หลวงพ่อน้อยก็ดึงได้สายสิญจน์อยู่นี่ก็จะว่า เวลาสวดมนต์นั่นแหละขออำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ปกป้องลูกหลานทุกคนที่มาทำจิตภาวนานี้ด้วย ไม่ใช่ว่าเป็นผู้พิเศษที่จะเอาเครื่องทำเครื่องรางของขลังนี่ ฮะ พากันอดอุตริมนุษยธรรมไหมล่ะเวลาตายแล้วไปจมอยู่ในโลกขุมไหนล่ะ พอเราพูดขึ้นก็ผิดหมด เพียงบุญขยาจาก็บอกว่าไม่มีในหลักคำสอนหลวงปู่ก็ไม่ได้บอกว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติให้ทำฟังไม่จบหาเรื่องทันที มันเป็นอย่างนั้นแหละมนุษย์เรานะ หลวงปู่อยากเห็นความสามัคคีเกิดขึ้นนะลูกนะ ถ้าพระทุกรูปเคารพพระพุทธเจ้ามันก็จบนะลูกนะ เคารพทางเคารพไปไหนก็จบ ไม่กล้าทำเครื่องรางของขลังขายหรอก ถ้าเคารพพระเจ้าจริงๆไม่กล้าผิดพระวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆถ้าเป็นชาวพุทธจริงนั่นน่ะ ไม่กล้าเทศแหล่เทศเสียง ท่านพระครูทั้งหลายก็ไม่กล้าไปเล่นบ้องไฟไม่กล้าไปเล่นหุ้นเล่นแชร์ ไม่กล้าใช้โทรศัพท์แชทจีบผู้สาว ถ้าเป็นพระแท้ แต่นี้มันก็ยาก แต่ผู้ที่ ถูกด่าก็เป็นหลวงปู่หลวงตาลูกนี้ <laughs> พี่น่านะลูกนะ เอาด่าทีก็ไม่ว่าอะไรนี่พอหลวงปู่ไปรับนี่ทั้งด่าทั้งสาธุ คืนทั้งหมดลูกนะ หลวงปู่ไม่เกิดอีก ไม่มีเกิดมาทำไมเกิดมาก็โดนด่าเท่าเก่ามัน สู้ดีไม่เกิดดีดีกว่านิพพานก็ไม่ไปพระอรหันต์ก็ไม่เป็น เบื่อหน่ายอยากเป็นพระอรหันต์มันแสนยาก พระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วใครจะพยากรณ์ ให้ว่าเดี๋ยวนี้ พระรูปนั้นรูปนี้เป็นพระอรหันต์ด้วยนะ ไม่เป็นอะไรดีกว่าไม่เกิดดีกว่าเกิดมาก็โดนด่าเท่าเก่าดีขนาดไหนก็ถูกด่า แม้แต่สมณะโคดมพุทธเจ้าพระองค์ดีเลิศประเสริฐปากครอบสามแดนโลกธาตุยังถูกด่าอีกจะว่าไง นั่นละกิเลสให้ได้ลูก ละโกรธโลภหลงทิฏฐิมานะ สติปัฏฐานสี่เป็นทางอันเอก เป็นทางที่ลัดสั้นที่สุด มีสติอยู่ทุกเมื่อ อย่าไปสนใจว่าจิตมันจะรวมไม่รวมมันก็รวมปัจจุบันแล้วจะเอายังไงนี่เป็นสัมมา สมาธิเป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิ เวลาจะพูดอะไรขึ้นมันเป็นสัมมาวาจาร่วมไปหมด นั่นแหละที่ว่ามรรคแปดรวมในสติปัฏฐานสี่นั่นแหละ ถ้าไม่มีสติปัฏฐานสี่มรรคแปดก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ อิทธิบาทสี่ก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ พูดง่ายๆว่าการทำจิตภาวนาไม่สมบูรณ์บริบูรณ์การสร้างบารมีก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ จะต้องมีสติปัฏฐานสี่ ยิ่งจะสมบูรณ์บริบูรณ์ในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นหรือในการสร้างบารมี แค่นั้นลูกนะไม่ต้องเอาอะไรมาก สติทุกเมื่ออ้าวเวลามันขาด ก็รู้ว่ามันขาด เวลามันยังไม่ขาดก็รู้ว่ามันยังไม่ขาด เวลามันโกรธก็รู้ว่ามันโกรธ เวลามันไม่พึงพอใจคนนั้นคนนี้ก็ให้รู้ว่ามันไม่พึงพอใจอย่าแสดงออกมา สติรู้อยู่ ทนอยู่อย่างนั้น เหมือนกับทหารกล้า ที่ทนอยู่กับพวกเขมรที่ชายแดน ลูกก็เห็นนี่โดนด่าโดนหาเรื่อง สารพัดชี้หน้าด่าว่าไอ้อะไรล่ะไอ้พวกอะไรก็ลูกก็ได้ยินอยู่เนี่ย จึงเขาตัดออกไปหนึ่งดูที่ด่าทหารก็อดทนเฉยนิ่งอยู่นั่นไม่พูดไม่จา